เบ บิวก็ไม่ได้แต่งหน้าตามที่เบสั่งแล้วอะวันนี้บิวมีสัมภาษณ์งานบิวขอทาปากหน่อยไม่ได้หรอ
สัมภาษณ์อะไรยังไง ยังไงเนี่ยบริษัทเขาก็ต้องดูที่ความสามารถอยู่แล้วเขาไม่ได้ดูว่าเธอแต่งหน้าไปสวยมากขนาดไหนสักหน่อย หรือว่าจริงๆแล้วเธอจะไปอ่อยผู้ชายฮะ
มันไม่ได้แบบนั้นเบ คือถ้าบิวไม่แต่งหน้าบิวก็ไม่มั่นใจแล้วการสัมภาษณ์งานมันจะออกมาดีได้ยังไงอะ
งั้นก็เธอไม่ต้องไปทำแล้วงานอะอยู่บ้านนี่แหละไปทำงานนะเหนื่อยก็เหนื่อยเครียดด้วย เอางี้อยู่บ้าน ฉันดูแลเธอเองเดี๋ยวฉันหาเงินมาให้
เบไม่ได้อะยังไงบิวก็ต้องทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเอง นี่ก็สายมากแล้วบิวไปก่อนแล้วกัน
บิล บิล ไปสิวะ
ผมดีใจด้วยนะครับ ที่คุณผ่านสัมภาษณ์ ยินดีที่ได้ร่วมงานครับ
ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสฉัน
เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ย คุณ ไปหรือเปล่า เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
เธอจะเป็นอะไรหรือไม่เป็นเนี่ยแล้วมันสำคัญอะไรกับแกด้วยวะ ฮะ
เอ่อ นี่แฟนฉันเองค่ะ คุณเข้าไปข้างในก่อนเถอะค่ะ ฉันสัญญานะคะว่าฉันจะตั้งใจทำงานให้บริษัทคุณอย่างดีที่สุดเลยค่ะ เบ เบ นี่คุณทำบ้าอะไรอ่ะคุณขับรถเข้ามาแบบนี้ได้ยังไง ถ้าเกิดว่ามีใครเป็นอะไรขึ้นมาคุณรับผิดชอบไหวไหม
ถ้าผมไม่มาเนี่ย ก็คงไม่ได้มาเห็นสินะ ว่าคุณกับมันอ่ะพลอดรักกันไปถึงไหนต่อไหนกันแล้วอ่ะ
ฉันกับเขาเนี่ยนะไปพอดรักกันตอนไหน
จับมือถือแขนกันขนาดนี้ถ้าไม่ได้เรียกว่าพลอดรักอ่ะให้เรียกว่าอะไร แล้วต้องทำถึงขนาดไหนล่ะถึงเรียกว่าพลอดรักได้อะฮะ นี่ ไปเลย กลับบ้าน
โอ๊ยเบฉันเจ็บ ขอบคุณมากเลยนะที่มาเป็นเพื่อนพี่
ไม่เป็นไรเลยพี่ ปกติอ่ะพี่ก็ไม่ออกไปไหนอยู่แล้ว ใครชวนพี่ก็ไม่ไป หนูดีใจมากเลยนะที่พี่ชวนหนูมาซื้อของอ่ะ อยากมีหนวดไหม อะไรอ่ะอืม
ไม่เอาดีกว่า
เนี่ยก็แบบเนี้ย เออพี่บิว หนูก็เห็นพี่ทำงานที่บริษัทนี้มานานแล้วนะคะ แต่ทำไมหนูถึงไม่เห็นพี่แต่งหน้าสักทีล่ะ
พอดีว่าบ้านพี่อยู่ไกลบริษัทอะพี่ไม่มีเวลาแต่งหน้าหรอก แค่พี่ตื่นนอนอาบน้ำกินข้าวอะก็หมดเวลาแล้ว
อืม มันจะเสียเวลาเท่าไหร่กันเชียว พี่ดูลิปสติกแท่งนี้สิ ถ้าพี่ได้ทานะ ต้องสวยมากแน่ๆเลย ลองหน่อยไหม
อ่ะ ไม่เอาดีกว่าพี่ว่าเราไปกันเถอะ ดูแล้วพี่คงไม่ได้ซื้ออะไรหรอก ไป
ตามใจ
มานี่เลย
เฮ้ยแม่โอ๊ย
บิล เวลาคุณไปไหนมาไหนเนี่ยทำไมคุณไม่บอกผมเลยอะฮะ นี่ผมบอกคุณแล้วใช่ไหม ว่าไม่ให้ไปคบกับไอ้พวกผู้หญิงที่มันชอบแต่งหน้าอ่อยผู้ชายอะ หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เธอคบกับมันก็เพราะว่าเธออยากจะแต่งหน้าอ่อยผู้ชายเหมือนกับมันใช่ไหมฮะ
นี่คุณ คุณไม่พูดเกินไปหน่อยเหรอ ผู้หญิงแต่งหน้าแต่งตัวก็เพื่อความมั่นใจของตัวเอง ไม่ได้ไปอ่อยใครทั้งนั้นน่ะ
แล้วนี่อะไร
เฮ้ย
ฮะ ซื้อให้ผู้ชายเหรอ
เบนี่มันของพ่อฉันนะ เอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลย
นี่มันของแพงซะด้วย ทำไมคุณไม่ซื้อให้ผมแบบนี้บ้างอะ เอางี้แล้วกัน งั้นคุณก็เอาของเนี้ยให้ผม แล้วค่อยไปซื้อของให้พ่อคุณวันหลังก็แล้วกัน
เบนี่คุณป่วยหรือไงเนี่ย
บิล คุณอะเป็นแฟนผมนะ ผมให้ความสำคัญกับคุณมาก่อนเสมอ แค่คุณเป็นเด็กดีอยู่บ้านเชื่อฟังผมก็แค่นี้เอง นะบิล แค่คุณเป็นเด็กดีแล้วก็เชื่อฟังผม แค่นี้เอง
นี่นี่ดูแฟนไอ้บิวสิอุ้ยหึงหวงอะไรขนาดนี้
หึงอะไรขนาดนั้นก่อน
โอ้ย ไปถ่ายรูปไปเถอะ โอ้ยเรื่องนี้ต้องขยาย
พี่บิว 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 เป็นไรพี่ มาลุกขึ้นก่อนเร็ว เป็นไร
เลีย พี่ว่าพี่ทนไม่ไหวแล้วอะ เขาเขาดูเสียสติไปมากอะ เวลาที่พี่อยู่กับเขาพี่ทั้งกลัวพี่ทั้งกังวล เลีย พี่จะผิดมากไหมอะถ้าพี่จะเลิกกับเขาอะ
พี่บิว พี่ไม่ผิดอะไรเลย สิ่งที่เขาทำกับพี่อ่ะ มันเกินไปจริงๆ มันไม่ใช่เรื่องปกติเลย พี่บิว พี่ควรเอาตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์แบบนี้ได้แล้ว แล้วก็เลือกที่จะรักตัวเองซะ
บิล บิล ทำไมคุณถึงไม่รับสายผมอะฮะ
เบ เราเลิกกันเถอะนะ
เลิกเหรอ ผมรักคุณมากขนาดนี้ นี่คือสิ่งที่คุณตอบแทนผมเหรอ ได้ ในเมื่ออยากเลิกนักอะ ผมก็จะไปกระโดดหน้าต่างตรงนั้นอะ ดูซิว่าคุณจะอยากเลิกกับผมหรือเปล่า บิล บิล อี บิล แล้วคุณจะไปไหนอะอยู่ตรงนี้เลยนะ เฮ้ย เฮ้ย
เบ ถ้าคุณไม่หึงหวงบิว จนเกินเหตุ แค่คุณเชื่อใจบิวสักครั้ง ฟังเหตุผลจากบิวสักหน่อยอะ เรื่องแบบนี้ก็ไม่ต้องเกิดขึ้น คุณก็ไม่ต้องมาตกอยู่ในสภาพแบบนี้ บิวหวังว่า คุณจะรับรู้ในสิ่งที่บิวพูดไปนะคะ ต่อจากนี้ไปอะ บิวขอไปตามทางของบิวนะเบ และบิวหวังว่าถ้าวันหนึ่งเบฟื้นขึ้นมาได้ เบคงจะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่นะคะ